กลับมาพบกับข่าวกีฬาในช่วงที่สองกันนะครับ รัฐมนตรีว่าการการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนใหม่ครับเข้าทำงานในกระทรวงวันแรก วาระเร่งด่วนก็คือเรื่องงบเบิกจ่ายงานโมโตจีพีที่มีปัญหา นางสาวสุดาวรรณ หวังสุภกิจโกศลนะครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาคนใหม่เดินทางเข้าปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งเป็นครั้งแรกที่กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยก่อนเข้าปฏิบัติงานได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำกระทรวง บรรยากาศเป็นไปอย่างคึกคักครับ มีหน่วยงานภาครัฐ องค์กรภาคเอกชน ผู้บริหารในหน่วยงานกีฬาร่วมแสดงความยินดี โดยทางรัฐมนตรีว่าการการกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเปิดเผยว่านโยบายด้านกีฬาเนี่ยก็มีการพูดคุยกับนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี คือเรื่องของหนึ่งรัฐวิสาหกิจหนึ่งกีฬาที่จะนำกลับมาทำอีกครั้งหนึ่งแต่ขอพูดคุยรายละเอียดก่อนนะครับ แล้วก็จะแจ้งให้ทราบในภายหลัง ส่วนปัญหาเรื่องงบประมาณการจัดการแข่งขันจักรยานยนต์ชิงแชมป์โลกโมโตจีพีได้รับเรื่องมาแล้ว หลังจากนี้เนี่ยก็จะมีการพูดคุยกับทางปลัดกระทรวงทันที ต้องเร่งแก้ไขโดยด่วนนะครับ
พร้อมกันนี้นะฮะได้มีแผนจะเดินทางไปให้กำลังใจนักกีฬาไทยในการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกมส์ครั้งที่ สิบเก้า ที่นครหางโจวประเทศจีนครับในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ แล้วก็จะพยายามเดินทางไปเชียร์นักกีฬาให้ได้มากชนิดที่สุดนะครับก็เชื่อว่านักกีฬาไทยทุกคนเนี่ยมีระเบียบวินัยดีอยู่แล้วอยากให้กำลังใจทุกคนและอยากให้ชาวไทยร่วมให้กำลังใจนักกีฬาด้วยครับ